สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของทางมี่อัพเสมอๆสำหรับวันนี้ คลิปนี้ก็จะขอมารายงานความคืบหน้าของการออกมาแผ่กีบารมีกูของทางคุณหญิงชยุตราหลังจากที่ปล่อยให้ทางท่านผู้หญิงอรอนงค์ได้นำหน้าไปหลายขุมก็เรียกได้ว่าคนนี้ก็เป็นคนโปรดเช่นเดียวกัน มีใครที่เป็นแฟนคลับของทางคุณชยุตราบ้างสามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ในใต้คลิปที่ผ่านมาก็ได้ไปส่องดูเหมือนกันเนาะ ก็เห็นมีหลายๆคนก็รู้สึกสนุกสนานไปกับความบันเทิงที่เรานำมารายงานให้ฟัง หลายๆคนก็อาจจะเหมือนเรานะคะ ที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับใครเลย เพียงแต่ติดตามข่าวสารเพื่อความบันเทิงเพื่อประดับความรู้ของเราแค่นั้นเอง หลายๆคนก็เป็นแฟนคลับนะก็เข้ามาเชียร์เข้ามาต่อว่าเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ เราก็ใจกว้างนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ ทุกคนก็สามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเองได้ แต่ก็อย่างที่เราบอกเอาไว้นะคะ อยากให้แสดงความคิดเห็นกันด้วยความสุภาพ แล้วก็ใช้เหตุผลมาพูดคุยกันนะคะงดการด่าทอแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์แบบพาดพิงก็แล้วกัน ดังนั้นเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า พลตรีหญิงชยุตราวชิรพัทธโสภาก็เป็นหนึ่งในนางในที่เป็นอันดับสองรองจากอรอนงค์หรือเปล่า บางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเขาก็น่าจะเป็นตัวเต็งตัวหนึ่งด้วยเหมือนกัน เพราะว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาก็ได้มีข่าวว่าน่าจะเป็นคนแรกที่มีพระตำหนักออกมาหรือเปล่า แต่หลังจากนั้นก็ได้รับการขิงกลับของทางท่านผู้หญิงอรอนงค์ในช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะคะ จะเห็นได้ว่านางในแต่ละคนจะพยายามที่จะ พี อาร์ กันแบบด่วนๆ พยายามที่จะหาแสงให้กับตัวเอง แข่งกันออกมาทำบุญ แข่งกันส่งตัวแทน ผู้แทนทั้งหลายไปทำบุญในหลายๆที่เลย เราไม่แน่ใจว่ามันธุระกงการอะไรของเขาหรือว่ามันเป็นกิจของทหารราชองครักษ์พิเศษหรืออย่างไร ไม่แน่ใจนะคะว่าตอนนี้พวกบรรดาสลิ่มทั้งหลายเนี่ยจะจุกกันหรือเปล่า จะหาทางออกกันไม่เจอหาทางลงกันไม่เจอ หลังจากที่เขาอธิบายว่าคนพวกนี้เป็นเพียงแค่ผู้แทนพระองค์ เพราะฉะนั้นคงต้องถามนะคะว่าผู้แทนพระองค์แบบใดที่มีพระตำหนักเป็นของตัวเอง มีทหารมหาดเล็กเป็นของตัวเอง ทุกคนใส่แหวนนิ้วนางเหมือนกันหมดเลยจ้ะ ไปดูได้เลยว่าใส่มาตั้งแต่ต้น แล้วถ้าไปแหวกดูข้างในก็อาจจะเห็นใส่สร้อยคอกันด้วยหน่วยซาสนะคะ โดยที่ ก่อนหน้านี้เราเสนอไป ของทางมนัสยา มนัสยาก็ได้ออกงานด้วยเช่นกัน เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีงานของหลายๆคนออกมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข่าวสั้นของทางชยุตรากันก่อนดีกว่า ก่อนหน้านี้นะคะทางชยุตราก็มีงานออกมาอยู่เนืองๆ งานที่ออกไปเป็นครั้งใหญ่ล่าสุดก็น่าจะวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ในหลวงโปรดเกล้าคุณหญิงชยุตราผู้แทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์วัดตะโกจังหวัดอยุธยาเพื่อนๆจำได้นะคะ ที่ใส่ชุดเป็นสีเขียวมิ้นท์มีหลายๆคนก็เป็นแฟนคลับของคุณหญิงชยุตรา มีการออกมาเชียร์ มีการออกมาชม แต่เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าได้ทราบถึงปมหลังหรือเปล่า บางคนก็อาจจะเคยเห็นภาพบ่อยๆมาแล้วเนาะ วันนี้ก็มาตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีภาพในสมัยที่มีการฝึกของหน่วยซาสด้วย ก็อาจจะเป็นภาพที่เยอรมันหรือเปล่าก็หลายปีอยู่นะคะ ที่มีภาพของสุนัขอยู่ด้วย คุณหญิงชยุตราก็มีพระตำหนักเป็นของตัวเอง วชิรพัทธโสภาค แล้วก็แน่นอนก็ต้องมีทหารมหาดเล็ก มีหัวหน้าส่วนราชการประจำตำหนักเหมือนกับทางของอรอนงค์ด้วยเช่นกัน ที่ผ่านมาก็เคยออกมาแสดงตัวแล้ว มีพลตรีรติสินธุพัฒน์รองหัวหน้าส่วนราชการพระตำหนักวชิรพัทธโสภาคระดับสิบ เป็นที่น่าสังเกตนะคะ เพื่อนๆเห็นนามสกุลของเขาไหมเอ่ย สินธุพัฒน์ อันนี้เรากำลังสงสัยว่าจะเป็นอีกหนึ่งคนหรือเปล่า ที่จะต้องมีการเปลี่ยนนามสกุลให้มันพ้องกับพระตำหนัก เหมือนในรายของอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์พระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ก็มีการเปลี่ยนนามสกุลของหัวหน้าส่วนราชการพระตำหนักกลายเป็นราชฤทธิ์บริรักษ์ เพื่อแสดงความคล้องจอง เพื่อแสดงความเป็นลูกน้อง เพื่อสิริมงคลหรืออะไรก็แล้วแต่ พอมาในคราวนี้นะคะพลตรีรติสินธุพัฒน์อาจจะให้คล้องจองกับพระตำหนักวชิรพัทธโสภาคหรือไม่ และที่สำคัญนะคะตำแหน่งรองหัวหน้าส่วนราชการก็แสดงว่าพระตำหนักนี้ก็จะต้องมีหลายๆคนเลยอย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่าสามคนละที่เราเห็นถูกไหมคะเพราะว่าจะต้องมีหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็จะมีรองหัวหน้าส่วนราชการจะมีมหาดเล็กที่คอยรับใช้แล้วก็มั่นใจนะคะว่าไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งเดียวแน่นอนเพราะคงจะมีมหาดเล็กรับใช้ลดหลั่นกันไปในตำหนักคงจะเดินกันว่อนเลยเพราะว่าเราก็คงจะเห็นนะคะว่าเวลาออกงานกันทั้งทีเนี่ยมีข้าราชบริพารเต็มไปหมดเลยเดินกันให้ขวักให้ไขว่เลยก็เลยอยากจะถามคนที่เป็นสลิ่มที่เคยออกมาแก้ต่างว่าเขาเป็นเพียงแค่ผู้แทนพระองค์ก็ต้องหาคำตอบให้เจอนะคะว่าผู้แทนพระองค์แบบใดที่มีข้าราชบริพารเต็มตำหนักไปหมดเลยแล้วก็ใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายด้วยทุกคนเพื่อนๆสามารถดูภาพประกอบได้นะคะว่านี่คือสภาพของผู้แทนพระองค์ต่อมามาดูข่าวสั้นนะคะที่เป็นการแผ่บารมีอย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าในการนี้ในข่าวนี้เป็นข่าวของลูกน้องของเขา อย่างที่เราได้ไล่เรียงไปแล้วใช่ไหมคะว่ามีข้าราชบริพารมีทหารมหาดเล็กรับใช้ภายในพระตำหนักของเขาทีนี้ข่าวของวันนี้ก็คือลูกน้องของเขาบวชก็เลยจะต้องออกข่าวเพื่อเป็นการแผ่บารมีนั่นเอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทรงวุฒิมีแต้มตำแหน่งเจ้าหน้าที่งานในพระองค์ระดับสามประจำพระตำหนักวชิรพัทธโสภาสังกัดกรมมหาดเล็กเก้าศูนย์สี่เป็นนาคในพระบรมราชานุเคราะห์โอ้อันนี้เขาเรียกว่านาคพระราชทานหรือเปล่า อุปสมบทในบวรพระพุทธศาสนาณอุโบสถวัดบางพระตำบลบางแพรกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ดังนี้ หนึ่ง พระครูวีรกิจโสพล เจ้าคณะตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกทอธงเจ้าอาวาสวัดโคกม่วงเป็นพระอุปัชฌาย์ สอง พระครูเมธีธรรมรัตน์เจ้าอาวาสวัดบางพระเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สาม พระครูไพศาลปัญญาวิสิทธิ์เจ้าคณะตำบลเกาะทวดบ้านใหม่ทอธงรองเจ้าอาวาสวัดรามประดิษฐ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์และนายกิติพงษ์รองเดชนายอำเภอปากพนังเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและญาติเข้าร่วมพิธี ในการนี้นางสมศรีแสงแก้ววัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายฐานันดรบัวบาน นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธี กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ ก็เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นการแผ่กีบารมีกู เพื่อที่จะบ่งบอกว่าเนี่ยคนในพระตำหนักของฉัน เด็กในสังกัดของฉันบวชก็เลยต้องมีข่าวเพื่อแผ่บารมี อันนี้ก็ตลกดีอยากจะเห็นคำตอบ อยากจะได้ฟังคำตอบของคนที่เคยออกมาแถว่าคนพวกนี้เป็นเพียงแค่ทหารราชองครักษ์ เป็นเพียงแค่ผู้แทนพระองค์ อหตหรือว่าประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เคยเป็นผู้แทนพระองค์เป็นถึงองคมนตรีก็ยังไม่เคยมีข่าวลักษณะแบบนี้ออกมาเลยนะคะ อย่างที่เราเคยตั้งข้อสังเกตนะ ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ พวกนี้ล้วนแล้วแต่กำหมัดทั้งสิ้น เพราะว่ายศนี่ใกล้เคียงกันเลย พลตรีหญิงพวกนี้อายุเท่าไหร่ เจ้าไต่มาจากไหน เรียนอะไรกันมา มีภารกิจอะไร มีผลงานอะไร นี่แหละค่ะ ชีวิตคนไทยต้องเจอกับเรื่องราวแบบนี้ แต่ไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้หรือเปล่า เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ